คราวนี้ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับจะต้องมีคนรับผิดชอบไม่ว่าใครก็ตามเกี่ยวข้องทั้งหมด โดนยกเข่งแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องทักษิณนะโอ้โหทักษิณเขาอหังการมากนะฮะเหิมเกริมมหาศาลนะฮะออกมาพูดออกมา speech อย่างเต็มรูปแบบ
Digital Wallet เนี่ย จริงๆแล้ว ข้างหลังบ้านเนี่ย คือระบบบล็อกเชน ซึ่งมี smart contract หรือมีการควบคุมการใช้เงินได้ เช่นว่าให้ใช้ในเขตนี้ อำเภอนี้ให้ซื้อของประเภทนี้ไม่ให้ซื้ออย่างอื่น เพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นแม่นยำและอยู่ในพื้นที่ใครพื้นที่มัน เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจะได้ชุ่มฉ่ำกันทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่เป็นความหมายความต้องการที่ใช้ Digital Wallet อันที่สองก็คือว่า อยากให้คนไทย ถึงรากหญ้าเลย ได้เรียนรู้เทคโนโลยี ซึ่งมันไม่ยาก วันนี้ชาวนาไม่เคยไม่เรียนหนังสือเลยนะ ใช้ Facebook ก็เป็น ใช้ไลน์ก็ได้ มันก็เหมือนกันอีกหน่อยเรียนรู้เดี๋ยวก็ Digital Wallet ก็เข้าใจ และอันที่สามพอเขาเรียนรู้แล้วเนี่ย Digital Wallet เนี่ยเรียนรู้แล้วมันจะต้องใช้ต่อไป อันที่สามก็คือในข้างหน้า เราจะได้ทั้ง Digital ID เราจะได้ทั้ง Super App เพื่อให้คนเข้าไป One Sign On เนี่ย ใช้กับ ทุกบริการของภาครัฐได้หมด แล้วก็ อีกหน่อย รัฐก็อาจจะออกบอนด์ ขายประชาชนรายย่อย ผ่าน Digital Wallet ซึ่งเขาสามารถเอาบอนด์ไปใช้เป็นเงินเหมือนเงินสดได้ ถ้าไม่ใช้ก็มีดอกเบี้ย เพราะได้ดอกเบี้ยจากบอนด์ ถ้าใช้ก็ใช้ไปหักไป นี่คือสิ่งที่เราหวังว่า Digital Wallet จะเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่วันนี้เมื่อมาเป็นถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย มีการค้านมีความไม่เข้าใจ แล้วก็ตั้งงบกลางปีออกมาของปี 67ซึ่งต้องใช้ภายในกันยา 67 ทางคณะกรรมการเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า เขาจะเอา120,000 ล้าน 122,000 ล้านที่ตั้งงบมา บวกกับงบกลางอีก 20,000 กว่าล้าน เป็น 145,000 ล้านโดยประมาณ เอาไปใช้กับกลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคน 13 ล้าน5แสนคน และก็ใช้กับคนพิการ ซึ่งไม่ใช่เป็นอยู่ในกลุ่มเปราะบางอีก1 ล้าน ก็รวมแล้วก็ 14 ล้าน5แสนคน แจกให้ไปคนละหมื่น ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นเลยแสนกว่าล้าน ทันทีเดือนกันยายน พอเดือนตุลางบใหม่ออก คนที่ลงทะเบียนไว้เกือบ 30 ล้านคน ก็จะถูกคัดว่า 1 คุณสมบัติครบไหม 2ซ้ำกับผู้ที่กลุ่มเปราะบางหรือเปล่า คนพิการหรือเปล่า เหลือเท่าไหร่ เขาก็จะเอางบที่ได้ที่เบิกได้ จ่ายต่อให้กับกลุ่มที่คนลงทะเบียนแล้วนะครับ แต่จ่ายครั้งนี้ถ้าระบบเสร็จก็จะเป็นระบบดิจิทัลวอลเล็ตเพราะต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำการใช้เป็นเงินสดมันไม่แม่นยำแต่กระตุ้นได้ไหมได้ แต่ไม่แม่นยำบางคนก็เอาไปใช้หนี้เราก็ไม่รู้ บางคนเอาไปจ่ายในสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้เกิด multiply หรือการขยายตัวทางเศรษฐกิจเราก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร อันไหนถ้าทันระบบทันก็ทำด้วยดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ
รัฐบาลนะมันก็พูดไปงั้นนะหาเสียงโอ้ยเอาแก้ผ้าเอาหน้ารอดกันไปทุกคนน่ะหาเสียงอ่ะเห็นไหมจะทำให้โน่นจะทำให้นี่จะทำให้นั่นแล้วมันทำได้ไหนอ่ะมันไม่คิดยาวๆว่ากูจะเอาเงินที่ไหนมาทำมาแจกแล้วคนละหมื่นแล้วโอ้โหคนตั้งเยอะแยะจะเอาเงินไหนมาแจกแล้วกู้ก็ไม่ผ่านอะไรก็ไม่ผ่านหรอจะเอาที่ไหนมาให้และถ้าให้แล้วเนี่ยต้องไปซื้อของคนรวยๆเลยร้านจนๆก็ซื้อไม่ได้เขาบอกมันเอื้อกันเอื้อกันหมด ถ้าได้ก็ต้องไปซื้อร้านที่รวยๆเอื้อเฟื้อคนรวยหมดคนจนก็ซื้อไม่ได้มาซื้อร้านเล็กๆก็ไม่ได้มันเอื้อเฟื้อพวกมันกันหมดคนรวยๆทั้งนั้น มันเหมือนเงินตกกระหลุกมันหมดแต่เป็นรัฐบาลจะปีแล้วไม่เห็นเงินเข้าเลยเงินดิจิตอลน่ะเมื่อไหร่จะได้เนี่ยเขาก็ปีใหม่โน่นเขาบอกให้ใช้ตอนสิ้นปีโน่นวันนั้นก็บอกแล้ว
อ้าวแล้วเขาบอกว่าไหนบอกว่าเมษาจะได้ไง
โอ้ก็พูดไปเรื่อยๆอ่ะพูดไปจนฝ่าปดเนี่ยจนฝ่าปดเนี่ยใจไหนมาแจกคนละหมื่นแล้วทั่วประเทศมันเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีประเทศไหนที่แจกเงินที่สร้างความเจริญให้ประเทศ รัฐบาลแจกเงินให้ประชาชนมันมี2ทางด้วยกัน แต่ผลประโยชน์จริงมันคล้ายเคียงกัน ทางแรกสมมติเศรษฐกิจล้มเหลว แจกเงินให้กับคนรวย แล้วหวังว่าคนรวยจะใช้ใช่ไหมครับทดลองมาแล้วไม่ work เพราะตอนที่คนรวยได้เงินคนรวยไม่ใช้จ่าย เพราะคนรวยมีเหลือเฟืออยู่แล้วนักธุรกิจนะครับก็จะไม่รับความเสี่ยงเพิ่มไม่จ้างคนเพิ่มครับถ้าเศรษฐกิจไม่ดี ส่วนการให้เงินคนรวยในช่วงเวลาเศรษฐกิจไม่ดีโชว์นะครับจากวิทยาศาสตร์ว่ามันไม่ได้ work ขนาดนั้นทางที่2 ให้คนจนหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า helicopter money ซึ่งถ้ามองด้วยผิวนะครับอาจจะรู้สึกว่ามัน work มากเอ้ยให้เงินคนจนคนจนก็ใช้จ่ายอยู่แล้วเพราะเราต้องกินแต่มันก็สุดท้ายมันก็กลับมาที่คนรวยดีทำไมเป็นเพราะตอนที่คุณให้เงินคนจนหรือให้เงินคนที่ไม่มีเงินนะครับเขาจะซื้ออาหารเช่ากับกลุ่มคนที่ถูกที่สุด แล้วองค์กรที่สามารถให้ในราคาที่คุ้มค่าที่สุดก็เป็นองค์กรใหญ่อยู่ดีส่วนสุดท้ายเงินก็กลับมาที่คนรวยอยู่ดีส่วนวิธีจริงๆ วิธีของการทำให้ความเหลื่อมล้ำน้อยลงนะครับคือไม่ควรมีนโยบายในการแจกเงิน เพราะว่าการแจกเงินอะยังไงก็เพิ่มความเหลื่อมล้ำวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับคือเอาเงินก้อนนี้สร้าง foundation สร้างสิ่งแวดล้อมที่ผลักดัน SME ดีกว่า เพราะการที่คุณสร้างธุรกิจมันคือ loop ใหญ่ คุณสร้างธุรกิจ คุณต้องจ้างคน คนต้องมีที่อยู่ คนจะเช่า คนจะซื้อ คุณจะจ่ายภาษีมากขึ้น แต่ถ้าคุณแจกเงินให้คนไปซื้อข้าว เช่าบ้าน มันคือ loop เล็ก มันไม่โดนภาษีใน loop นี้ และมันไม่ได้สร้าง economic cycle ที่ใหญ่กว่านี้ so การแจกเงินครับ มันเป็นวิธีที่โชว์มาตั้งแต่วิธีสั่งมนุษย์แล้วว่ามันไม่ได้สร้างความเจริญให้ประเทศ แถมสร้างความเหลื่อมล้ำด้วย ไม่ว่าคุณจะเอาเงินไปให้คนรวยหรือให้คนจน สุดท้ายเงินกลับไปที่คนรวยอยู่ดี
ผมคิดว่าถ้าจะ ให้คนละ10,000 บาทเนี่ยต้องให้เป็นเงินสด สมมติว่าครอบครัวหนึ่งมี ห้าคน เขาสามารถเอาเงิน50,000 บาทเนี่ยไปซื้อวัวหรือซื้อหมูซื้อไก่มาเลี้ยงได้ มันจะเป็นทุนของคนรากหญ้าได้ แต่ถ้าเอาเงินมาแจกคนละหมื่นละหมื่นคุณไปสแกนตามร้านตามโชห่วยหรือตามอะไรเนี่ย เงินมันก็จะเข้าไปตรงนู้น มันไม่ได้ต่อไอ้ ยอดออกไป คือเราใช้จ่ายไปคือหมด แต่ถ้าให้คนละ50,000ปุ๊บ ผมมีครอบครัวผมมี5 คน ผมเอาเงิน50,000แล้วก็มาปรึกษากันว่า เออเราไปซื้ออะไร เราไปทำอะไรทำธุรกิจอะไร เพื่อมันจะต่อยอดไปได้ ผมอาจจะไปซื้อวัว แม่ลูกสัก30,000ที่เหลือก็เป็นค่าใช้จ่ายเป็นทุนหรือค่านู่นค่านี่ไป มันก็ยังเหลือที่แบบว่าสิ่งที่มันที่จะเหลือต่อยอดไปได้ เศรษฐกิจมันก็จะไปได้ แต่ถ้าเงินมาไปสแกนปุ๊บสแกนทุกวันทุกวันก็หมดไปสแกนใครสแกนมันไปมาเงินหมด หมดแล้วก็คือจบ มันไม่มีที่จะต่อยอดขึ้นไป
มันทำได้แต่มันทำไม่ถูกหนึ่งทำไมต้องจำกัดขอบเขตพี่ไม่ให้ไปจ่ายค่าเสื้อผ้านักเรียนค่าเทอมค่าไฟฟ้าค่าน้ำ ประปาอย่างนี้ ทำไมต้องไปซื้อร้านเฉพาะร้านนี้ร้านเดียว ผมถามว่าร้านเราบางคนเราไม่จำเป็นอ่ะใช่ไหมเราจะซื้อของร้านนี้ร้านเดียว เราจะเฮ้ยวันนี้ต้องไปเสียค่าไฟเพราะไฟติดไป2 เดือนเราต้องไปเสียค่าไฟได้นี่มันไปเสียค่าไฟไม่ได้มันไม่ได้กระตุ้นเลยอ่ะมันกระตุ้นเฉพาะพวกมันเองนายทุนของมันเองที่ลงทุนให้ไอ้พวกนักการเมืองอ่ะมันต้องทำให้เสมอต้นเสมอปลายให้พวกรากหญ้าขึ้นมาพวกร้านโชห่วยร้านอะไรเนี่ยสนับสนุนเขาใครไม่มีปัญญาไม่มีมือถือต้องผมถามว่าแถวบ้านนอกลูกตาสีตาสาเนี่ยไม่มีมือถือแล้วผมถามจะใช้กันได้ไหม จะลงทะเบียนยังไงแล้วคนเนี่ยทุกวันที่ผมพูดนะ คนที่ติดเตียงอ่ะเงินคนจนเนี่ย ต้องไปสแกนหน้าใช่ไหมแล้วผมถามว่าไอ้คนที่ติดเตียงอ่ะจะยกเข้ามาสแกนหน้าต่อหน้าร้านไหมมันไม่ถูกเปลี่ยนรัฐบาลทิ้งมันก็เปลี่ยนทิ้งลุงตู่มันก็เปลี่ยนทิ้งนี่มันก็เปลี่ยนทุกลุงตู่ไม่ต้องสแกนนี่มาเจอนี่สแกนเนี่ย
ถ้ามีมันก็ได้ แต่เราไม่รู้หรอกว่าการซื้อจับจ่ายมันไปตกอยู่ที่ใคร แต่ที่รู้ก็คือประชาชนน่ะมัน ได้จับจ่าย โดยที่ว่า เหมือนกับได้เงินฟรีมางั้นน่ะ แต่ไม่ควรจะผูกมัด เช่น จะต้องซื้อร้านนั้นร้านนี้อะไรอย่างนั้นน่ะ มันน่าจะกระจายมากกว่าใช่ไหมมันจะได้ทั่วถึงโดยเฉพาะรากหญ้าที่เขาเข็นรถขายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะไปเป็นลักษณะแบบนั้น ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปซื้อร้านนั้นร้านนี้ซึ่งระบุไอ้กรณีไอ้อะไรนะไอ้มูลค่าบัตร300 บาทอะไรที่ บัตรคนจนน่ะคุณก็ไปบังคับร้านนั้นร้านนี้ซึ่งเขาไม่สามารถจะซื้อร้านรถเข็นได้อย่างนี้มันเรียกว่ากระตุ้นเงินแบบไหนอ่ะถ้าเป็นเงินสดมันก็ดีกับพวกรากหญ้าที่สามารถใช้ง่ายแต่สีตาสาที่เขาใช้โทรศัพท์ไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยเขาสามารถซื้อได้
อุ้ยช่วยไม่ได้หรอกค่ะ ช่วยได้กลุ่มหนึ่งแต่มาอย่างเงี้ยไม่ได้ พูดถึงจริงๆอ่ะไม่ได้หรอก
คิดว่าเงินที่สุดแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหน
ก็อยู่กับพวกนายทุนที่ใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยเขาก็ไม่มาซื้อเราซื้อเราก็ไม่ได้ ไม่มีผลอะไรจากเขาอ่ะ พูดง่ายๆอะนะคะ ไม่เห็นด้วยเลยค่ะ แล้วต่อไปถ้ากู้มาแล้วรุ่นหลังเด็กๆรุ่นหลังจะทำยังไงคะ ก็ต้องชามใช้หนี้มันจะไหวเหรอคะ ถ้าอยากให้ดีก็ช่วยลดค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรอย่างเงี้ย ของข้าวของก็แพงมาก ขนาดเงินยังไม่ทันเข้าเลย ข้าวของขึ้นไปทีตั้งเยอะแยะแล้วอะลดค่าน้ำค่าไฟค่าของค่าครองชีพให้มันถูกลงอะไรอย่างเงี้ยมันยังดีกว่า
ก็ไม่รู้จะ พูดยังไงนะไอ้เรื่องที่แบบว่ารัฐบาลควรทำอะไรก่อน เพราะว่าไอ้ที่ผมดูข่าวหรือว่าดูทั่วๆไปทุกวันนี้เขาไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันที่แบบว่าเห็นนะ เห็นว่ามันกำลังดำเนินการออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่คำพูดว่าผมจะทำนี่ผมจะทำนี่ แต่ว่า ยังไม่เห็นอะไรเลย
มาทุกรัฐบาลมันจะเปลี่ยนขึ้นสูงเสร็จว่าไอ้คนเข้ามาใหม่ปั๊บต่ำลงหน่อยเดี๋ยวก็ขึ้นอีก ก็เหมือนมาใหม่ใช่ไหมน้ำมันลงไป29 บาท28 บาททุกวันเป็นยังไงปล่อยลอยตัวละมันไม่จริงใจกับประชาชน
ว่าเงินดิจิตอลมันเป็นเงินที่จับต้องไม่ได้ แต่มันเป็นเงินที่ตกลงกันซึ่งกันและกันใช่ไหมเราก็รู้อยู่แล้วที่มาของเงินคริปโตเคอเรนซีอะไรพวกนี้นะที่ใช้บล็อกเชนเป็นตัวกำหนดควบคุมนะมันไม่มีตัวเงินที่แท้จริงไงมันเป็นตัวเลขที่ยอมรับกันทั้งสองฝ่ายใช่ไหมผู้ใช้กับผู้ อะไรบริการอะไรก็แล้วแต่เขาเชื่อมโยงไปหมดพวกนี้ยอมรับกติกาตรงนี้ก็เห็นไหมล่ะบางประเทศก็ล้มไปทั้งยวงเลยนะธนาคารนะเกินล้มหมดสิ่งสำคัญที่สุดคือตรงนี้ก็คือว่า วันนี้ที่เอามาพูดกับวันนี้เนี่ยผมไม่อยากไปแตะต้องใครนะแต่ต้องระมัดระวังที่สุดเลยว่าเพราะ ยังไงก็ตามจะใช้ การใช้เงินลักษณะใดก็ตามมันต้องมีเม็ดเงินจริงอยู่เสมอ ถูกไหม พูดลอยๆเท่าไหร่ก็ได้ ตัวเลขพวกนี้ได้เท่าไหร่ก็ได้แต่มันมีเงินสำรองอยู่ในคลังในงบประมาณพอหรือเปล่านั่นแหละ ถ้าไม่พอเสี่ยง นะผมไม่ไปว่าใครไม่จะมีใครก็เป็นสิทธิ์ของท่านท่านจะพูดอะไรก็ได้นะ
คือผมก็เดาแนว ข้อพิจารณาของคณะรัฐมนตรีไม่ออกนะว่าจะไปยังไงนะฮะเพราะมันเป็นหน้าที่อำนาจของเขาปปช.ก็จบเรื่องการเสนอแนะนะครับส่วนการดำเนินโครงการต่อไปถ้ามันมีประเด็นปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยปปช.ก็มีหน้าที่เฝ้าระวังเพราะกฎหมายมาตรา 35 มีบทบัญญัติอีกอันหนึ่งบอกกรณีที่อาจจะมีการทุจริตเกิดขึ้นหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้นเขาบอกให้คณะกรรมการปปช.ลงไปให้ข้อเสนอแนะหรือแนะนำเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตก่อน วันนี้เป็นเรื่องการป้องนำปราบคือทำงานในเชิงป้องไม่ใช่ว่าเกิดเหตุแล้ว นะครับเกิดความเสียหายแล้วมีผู้กระทำผิดแล้วปปช.ค่อยลงไป วันนี้กฎหมายไม่เขียนอย่างนั้นว่าให้ปปช.เนี่ยสามารถก้าวไปข้างหน้าก่อนได้ทำงานในเชิงรุกไม่ใช่ตั้งรับอย่างเดียว นะครับแต่สิ่งที่เราทำงานในเชิงรุกก็เป็นเพียงข้อเสนอแนะเราทำได้เท่านั้นนะครับแล้วก็เฝ้าดูแค่นั้นเอง
จะกล่าวได้ไหมคะว่าถ้าเกิดรัฐบาลไม่ดำเนินการตาม8ข้อของปปชนะคะมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิด ปัญหากับรัฐบาลเองในอนาคตนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องการมองในอนาคตนะครับเราเพียงต่อข้อเสนอแนะแต่รัฐบาลท่านมีเหตุผลนะครับสามารถชี้แจงต่อสื่อมวลชนต่อสาธารณชนได้และการดำเนินการมันไม่มีประเด็นเรื่องการทุจริตหรือมีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นหรือมีการเอื้อผลประโยชน์ให้แก่กลุ่มเอกชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือการวางระบบไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชนหรืออะไรต่างๆมันสามารถทำไปโดย smooth มันก็ไม่มีปัญหาอะไรที่ส่งผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นข้อแนะนำคือข้อแนะนำครับเราก็เสนอในมุมมองของนักวิชาการนี้ไปให้ท่านแต่ก็อาจจะมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งและมีข้อมูลมีเหตุผลสนับสนุนของรัฐบาลว่ามันวิกฤต ก็เป็นหน้าที่และอำนาจของรัฐบาลที่จะมีมุมมองนั้นได้และสามารถดำเนินการขับเคลื่อนไปได้นะครับผมจึงบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการ feedback เหมือนมีการกำหนด TOR พอกำหนดเสร็จนะครับพรบบอกว่าคุณต้องมีการประชาพิจารณ์เพื่อรับฟังความคิดเห็นเมื่อมีการรับฟังความคิดเห็นโดยรอบด้านแล้วมองเห็นว่าเอ๊ะมันยังสามารถทำได้ต่อไปก็เป็นหน้าที่และอำนาจของคณะรัฐบาลเพราะซึ่งเป็นผู้บริหารประเทศปปช.ไม่ใช่มาบริหารประเทศนะครับปปช.ก็เป็นคนหนึ่งที่ส่งเสียง ประชาพิจารณ์เหมือนกันให้ความเห็นเหมือนกันแค่นั้นเอง
เรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะเขาก็ยอมรับนะบอกว่าเขาได้ยินมานะเงินล็อตแรกก็จะมีการแจกก่อนนะเป็นเงินสดให้กับกลุ่มบัตรคนจน นะครับ อ้างว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางแต่ก็เป็นบัตรคนจนเหมือนเดิม ส่วนที่เหลือนะครับอีก14ล้านคน41ล้านคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะแจกเป็นเงินดิจิทัล เขายอมรับเองทั้งหมดโอ้ยรู้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ว่าเงินดิจิตอลเนี่ย สามารถที่จะเป็นระบบบล็อกเชนควบคุมพื้นที่ได้จะจัดการโน่นนี่นั่นวางพื้นที่นะครับในการจะจ่ายเงิน จะชุ่มชื่นทั้งประเทศไทยโอ้โหคนฟังไม่รู้เรื่องอะไรหัวใจพองว่าทักษิณโอ้โหเก่งจะทำให้ประเทศนี้พองฟูขึ้นมาโอ้ยเศรษฐกิจจะดีดิโอ้ยพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นมา เอาละนั่นคือผมเห็นหุ้นส่วนกันนะ สิ่งแรกที่หุ้นส่วนควรทราบ 1ทักษิณยอมรับเองนะ ว่าเขา ไม่ได้ครอบงำแต่เขาครอบครองทั้งหมด นะครับนั่นคือประการที่1เลย2วันนี้เราคงเห็นแล้วนะ เรื่องของ Digital Wallet ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังมาตลอดผลักดันโครงการนี้มาตลอด และได้ยินจากปากของทักษิณเองนะครับก็คงได้เห็นชัดเจนแล้วนะประการที่2ประการที่3สิ่งที่หุ้นส่วนควรทราบก็คือว่า เงิน Digital Wallet เงินที่เอามาแจกเนี่ย ตอนนี้นะครับ ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าจะมีการกู้ยืม 1.2 แสนล้านบาท นะครับ จะไปกู้ยืมเพิ่มนะ แล้วก็เงินส่วนนี้ก็ไม่ได้บอกว่าจะเอามากู้ยืมแบบไหนจะไปเอาธกส.มาหรือจะเอาธนาคารออมสินมานี่เขาไม่ได้บอก นะครับแต่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วพอผ่านครม.สส.สว.ประกาศเป็นกฎหมายแล้ว นะครับประการที่4ประเด็นคือผิดกฎหมายไหม นะครับเพราะมีการประกาศแล้วนี่จะไปกู้ยืมนี่ทำไปแล้วเนี่ยผิดกฎหมายผิดรัฐธรรมนูญไหมผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะ ผิดรัฐธรรมนูญ ผิดพรบวินัยการเงินการคลังนะครับผิดพรบเงินตราซึ่งที่ผ่านมาคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการประกาศเตือนแล้วนะครับครม.ก็ยังจะไปนะสสก็ยังจะไปสวก็ยังจะไป นี่คือหลักเลย นะครับขัดต่อรัฐธรรมนูญไหมขัดนะ ประเด็นสุดท้าย เงินทั้งหมดนี่คือของใคร เงินของทักษิณเหรอ ไม่ใช่นะครับเงินทั้งหมดเนี่ย เป็นเงินของพวกเรานะ ไม่ใช่เงินของทักษิณ นะครับ พอไม่ใช่เป็นเงินของทักษิณ ใครที่จะต้องมารับผิดชอบภาระหนี้เหล่านี้ ไม่ใช่ทักษิณนะพวกเรา คือประชาชน นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นในสปีดชุดแรกที่ทักษิณพูดเนี่ยเขาพูดถึงอะไร พูดถึงการเก็บภาษีเพิ่ม นะครับ จะต้องมีการเก็บภาษีเพิ่มจากใครจากพวกเรา นะนั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่า คุณได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตคุณไม่ได้เงินดิจิตอลวอลเล็ต คุณต้องโดนเก็บภาษีเหมือนกัน บางคนเอ้ยฉันไม่ได้เก็บฉันเงินเดือนไม่ถึง 15,000 ขอโทษฮะ70%จากการเก็บภาษี ในประเทศนี้ มาจาก แวต 7% จากการซื้อสินค้าห้างสินค้าร้านค้าซื้อขนมซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อ iPad ซื้ออุปกรณ์ต่างๆแวต 7% นะนั่นคือคำตอบนะ นั่นหมายว่าทุกคนได้เสียภาษี นะครับส่วนที่เหลืออีก 17% เป็นนิติบุคคล อีก 13% เป็นบุคคลธรรมดา นะครับ นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่างานนี้เขาจะกู้มานะทำไม เขาต้องแจกเดือนกันยายนเพราะเป็นปลายปีงบประมาณจะหมดงบประมาณปี 2567 30 กันยายนเขาจะแจกเดือนกันยายน พอเขาจะแจกเดือนกันยายนเขาก็เลยมั่นใจว่าไม่เกิดการรัฐประหารแน่นอนเพราะถ้าจะรัฐประหารก็กันยาหรือตุลา นะฮะถ้าแจกเงินเสร็จประชาชนจะเป็น ผนังอะไรผนังแพงกำแพงเหล็ก มาปกป้องเขา เขาจึงมั่นใจว่าจะไม่เกิดการรัฐประหารในยุคอุ๊งอิ๊งอย่างแน่นอนเพราะได้รับการสนับสนุนจากบนสู่ล่าง แต่หลังจากที่ทักษิณสปีดได้วันเดียว คดีตากใบฮะ20 ปีที่ผ่านมานะครับ ที่ทักษิณสั่ง ทักษิณคิดเพื่อไทยทำทักษิณสั่ง ศาลรับฟ้องฮะ ที่ทำให้พี่น้องชาวใต้บาดเจ็บล้มตายไปเป็นจำนวนมาก จากการสั่งปราบปรามประชาชนจากวาทกรรมที่ชื่อว่าโจรกระจอก ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ สิ่งที่ทักษิณออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เขาแบไตมาหมดละ นะเห็นทุกอย่างละ ครอบครอง บงการ เงินดิจิตอล นะครับแต่สิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยเขาลืมไปอย่างว่า รัฐธรรมนูญที่เขาใช้ไม่ใช่รัฐธรรมนูญปี 40 นะนี่คือรัฐธรรมนูญปี 60 ที่เขียนป้องกัน นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2545 ในสมัยเขาเป็นนายกรัฐมนตรี ที่พรรคการเมืองเอาเงินของประชาชนมาแจก อย่างไม่มีเหตุผลทั้งที่เศรษฐกิจดีอยู่เพื่อหาเสียงเลือกตั้งก่อนการเลือกตั้ง นะครับ สิ่งเหล่านี้ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับแน่นอนฮะผมเรียนย้ำฮะ คดีนี้ ยิ่งกว่ากรณีเรื่องของการแจกเงินเฉยๆ ยิ่งกว่า กรณีจำนำข้าวยิ่งกว่ากรณีลำไยหอมหัวใหญ่ นะครับที่เคยทำในจังหวัดลำพูน คราวนี้ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับจะต้องมีคนรับผิดชอบไม่ว่าใครก็ตามเกี่ยวข้องทั้งหมด โดนยกเข่งแน่นอน อำเอ๋ยอำนาจเอาเงินฟาดซื้อมาได้มิใช่หรือมีอำนาจแต่ไร้คุณธรรมในกำมือแล้วอย่ายื้อหอบหิวโหยกอบโกยกิน มีอำนาจผนวกบวกเงินตราเสือก็ติดปีกกล้าไถ่ฟ้าเหินอนุภาพทำลายชาติจึงมิอาจประเมิน ที่ยับเยินคือประเทศไทยใช่ไหมเอ่ยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในวันที่เรื่องร้ายๆแพร่กระจายไปทุกที่ คนดีมีค่าแค่ดอกไม้ในที่ลับตา สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง กำลังพัดผ่านทายท่า พลังความเชื่อมั่นและศรัทธา ต่อความดี ร่วมเป็นแรงใจเพื่อให้คนดีไม่สิ้นหวัง เราจะเคียงข้างกันทุกก้าวย่างนับจากนี้ คนดีต้องไม่เดียวดายตราบลมหายใจยังมี เราจะร่วมสร้างค่านิยมแห่งความดี ด้วยกัน มือจับมือใจประสานใจ นี่คือสายใยแห่งการแบ่งปัน เป็นดังสัญญา จากคนใต้ฟ้าเดียวกัน จุดหมายสำคัญ นั่นคือความดี แม้โลกยุคใหม่จะมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลง แต่เรายังคงหยัดยืนแต้มแต่งแผ่นดินนี้ อย่างรากเติบโตอย่างมั่นคงในนามดอกไม้แห่งความดีเบ่งบานเพื่อโลกใบนี้แม้อยู่ในที่ลับตา มือจับมือใจประสานใจ นี่คือสายใยแห่งการแบ่งปัน เป็นดังสัญญา จากคนใต้ฟ้าเดียวกัน จุดหมายสำคัญ นั่นคือความดี แม้โลกยุคใหม่จะมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลง แต่เรายังคงหยัดยืนแต้มแต่งแผ่นดินนี้ อย่างรากเติบโตอย่างมั่นคงในนามดอกไม้แห่งความดีเบ่งบานเพื่อโลกใบนี้แม้อยู่ในที่ลับตา